สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้ดิฉันจะทำแกงขาหมูนะคะเพื่อนๆ ดิฉันมีขาหมูนะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีติดหนังนะคะ เอาไปแกงนี่จะอร่อยมากเลยค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ และดิฉันจะใส่มะเขือนะคะ มะเขือนี่ก็ล้างกับน้ำเกลือนะคะ สะอาดแล้วนะคะ ใส่ใบมะกรูด พริกจินดา แล้วก็ใบโหระพานะคะ ดิฉันจะใส่กะทินะคะ ใช้กะทิ1กล่องค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลา1ช้อน พริกแกง2ช้อนโต๊ะนะคะ ตัดหวานนิดนึงค่ะ น้ำตาลปี๊บประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ กำลังหิวเลยค่ะ ผัดพริกแกงเลยนะคะ เป็นแกงแดงนะคะเพื่อนๆ ดิฉันใส่กะทินะคะ กะทิก็ใส่ไม่เยอะนะคะ กล่องเล็กค่ะ 250 ml นะคะ กำลังหิวเลยค่ะเพื่อนๆ กลับจากตลาดนะคะ กะทิลงไปผัดเลยนะคะ ค่อยๆใส่กะทิค่ะเพื่อนๆ พอผัดพริกแกงหอมนะคะ ก็จะใส่ขาหมูเข้าไปเลยนะคะ เอาลงไปผัดเลยนะคะ เนื้อหมูก็ไม่ชอบทานนะคะเพื่อนๆ ขาหมูนี่จะมีเอ็นนะคะ มีหนังนะคะ กรึบๆกับๆดีค่ะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ดิฉันทำแกงขาหมูนะคะ ใส่มะเขือค่ะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ ค่ะ เติมกะทินะคะ แกงกะทิค่ะวันนี้ ใส่น้ำเพิ่มไปหน่อยนะคะ แล้วก็เคี่ยวเลยนะคะ สัก10นาทีถึง15นาทีนะคะ พอขาหมูเรานุ่มนะคะ ก็จะปรุงเลยนะคะ ตอนนี้ได้10นาทีแล้วนะคะ ก็จะปรุงเลยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ 1ช้อนชาค่ะ น้ำปลานะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เลยค่ะ น้ำตาลปี๊บนิดนะคะ เพื่อให้ รสชาติกลมกล่อมนะคะ ดิฉันก็จะชอบหนังหมูแบบเคี้ยวแบบกรึบๆนะคะ ไม่ชอบเปื่อยจนเกินไปนะคะ แกงขาหมูนะคะ วันนี้ ใส่มะเขือค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ แกงง่ายๆค่ะ เพื่อนๆไม่ยุ่งยากนะคะ กลับจากตลาดหิวหิวค่ะ หาอะไรทำทานนะคะ ชิมหน่อยค่ะ นัวมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ อีกสักครู่นะคะ ก็จะใส่มะเขือนะคะ มาชิมได้ที่แล้วนะคะ ใส่เลยค่ะ มะเขือค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆจ๋ากดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้เกือบ 4,000 ชั่วโมงแล้วนะคะ ทำมาเกือบปีแล้วนะคะ ดิฉันก็ทำเรื่อยๆค่ะ เพราะดิฉันเป็นคนทำอาหารให้ลูกทานนะคะ ไหนๆทำแล้วก็โพสต์ เหลืออีก 40 ชั่วโมงก็จะได้ 4,000 แล้วนะคะ เพื่อนๆช่วยกันหน่อยค่ะ ช่วยกันดูหน่อยนะคะ อาหารพื้นบ้านค่ะทำง่ายๆค่ะ ไม่ได้ทำยุ่งยากเลยนะคะ พริกนะคะกับใบมะกรูดค่ะโหระพาใส่หลังสุดนะคะ เคี่ยวสักครู่นะคะ ให้มะเขือสุกนะคะ ก็จะได้รับประทานแล้วค่ะ หิวมากเลยค่ะ ไปตลาดนะคะ ไปกลับประมาณ1 ชั่วโมงอะค่ะ หิวก็ต้องกลับมาทำอาหารนะคะ จะได้รับประทานมื้อเที่ยงนะคะ นะคะ ชิมอีกรอบค่ะ Perfect เลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ ดิฉันทำเกือบปีแล้วนะคะ ก็กินอะไรก็โพสต์นะคะทำอะไรก็โพสต์นะคะ เพราะว่าก็ต้องทำให้ลูกๆทานอยู่แล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสทำลงเพจ YouTube นะคะ ของ Anna Lee's Thai Kitchen นะคะ ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ เกือบแล้วค่ะ เกือบจะสำเร็จแล้วค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ สุดท้ายนะคะ ใบโหระพาค่ะ คลุกเคล้านะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ อาหารมื้อเที่ยงของดิฉันนะคะ น้ำขลุกขลิกนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ 1 ถ้วยนะคะสำหรับมื้อเที่ยงค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ